สับสนเกี่ยวกับวิธีทำใจขณะให้ทาน ถาม หลังๆรับข้อมูลเกี่ยวกับวิธีทำทานอย่างดีที่สุดจนสับสนไปหมด พอจะทำทานทีไรใจนึกทุกทีว่าควรตั้งจิตไว้อย่างไร อยากขอสักแค่ 2-3 คำ ที่ทำให้จำขึ้นใจและเอาไปใช้ได้จริงด้วยครับ ตอบ วิธีทำทานให้ได้ถึงอกถึงใจนะครับ เอาง่ายๆเลย นึกให้ออกว่าคนรับเขาจะรู้สึกอย่างไร ตรงที่นึกออกนั่นแหละ คุณจะปลื้มปีติตื้นตันราวกับเป็นผู้รับเสียเอง ตรงที่ปลื้มปีติตื้นตันนั่นแหละ คือทานจิตอันเป็นมหากุศล ตรงที่เป็นทานจิตแท้ๆนั่นแหละ แหล่งรวมองค์ประกอบในการทำทานที่ดีไว้ทั้งหมด นับตั้งแต่มีความเห็นอกเห็นใจ มีความคิดอนุเคราะห์เป็นต้น ทุกคนเคยเป็นผู้รับมาก่อน และน่าจะต้องเคยผ่านประสบการณ์ยินดีปรีดาที่ได้รับของถูกใจหรือของสำคัญ ซึ่งจำเป็นต้องใช้ด่วน หากจำความรู้สึกขณะเป็นผู้รับได้ คุณก็น่าจะรู้ใจผู้รับของของคุณ กล่าวคือ เวลามองเข้าของที่คุณจะมอบให้แก่ผู้รับ จะนึกออกทันทีว่า ผู้รับเขารู้สึกอย่างไร ในนาทีที่ได้มาเป็นกรรมสิทธิ์ หรือในขณะที่เขากำลังใช้ของอย่างเต็มประโยชน์ ยกตัวอย่างเช่น คุณมีเสื้อผ้าเก่าๆไม่ค่อยใช้แล้ว แต่ยังไม่ขาด ถ้าวางดองอยู่ในตู้เสื้อผ้าเฉยๆ ก็ไม่ต่างจากผ้าคีริ้ว ต่อเมื่อคุณคิดถึงเด็กต่างจังหวัดที่เสื้อกางเกงตัวเก่งขาดวิ่น ผิวหนังเจอลมหนาวประจำ ถ้านึกออกว่าเขาได้เสื้อผ้าของคุณไปแล้วจะดีใจ สวมแล้วจะหายหนาว นั่นแหละทานจิตบังเกิดเต็มดวงแล้วตั้งแต่ยังไม่ได้ให้ แม้กรรมยังไม่สำเร็จเป็นทานเต็มขั้น เพราะยังไม่มีผู้รับทานจริง อย่างน้อยคุณก็ชื่นบาน บังเกิดโสมนัสอย่างใหญ่ได้แล้ว สรุปคือ นึกถึงใจเขาใจเราให้ออก ความสุขความพอใจของผู้รับ จะเป็นรางวัลใหญ่ชิ้นแรกสำหรับคุณทันที และจะติดตรึงในความทรงจำไปอีกนานด้วย